ยุคปัญญาภิวัฒน์ครับคือจะปรับเปลี่ยนจากความยากหนักแล้วเหนื่อย ให้เข้าไปสู่อะไรครับความง่ายก่อนจะบริหารคนอื่นครับ อย่าลืมบริหารใครก่อนครับ นี่แหละครับปัญหาใหญ่ที่เราบริหารคนอื่นไม่ได้เพราะเราขาดบริหารตัวเอง และการบริหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การบริหารกายแต่เป็นการบริหาร นี่นะครับสิ่งที่ท่านได้รับครับปรบมือดังให้ท่านที่หนึ่งครับในสามชั่วโมงนี้ แตกต่างที่ไม่ดีมันจะได้หลุดออกไปนะครับ นี่แหละครับหลักสูตรนี้จะพยายามเจาะลึกให้ท่านเนี่ยรู้จักตัวเอง คำถาม ใครเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองบ้างครับช่วยยกมือให้ดูหน่อยนะครับ ช่วยกระดานลุกขึ้นยืนให้ดูด้วยครับ ช่วยกระดานขึ้นไปยืนบนเก้าอี้นะครับ ช่วยกระดานขึ้นไปยืนบนโต๊ะเลยครับ เราจะปรับกระดานโอเคครับปรบมือเลยนะตัวเองนะครับ เชิญนั่งครับ
ยอดเยี่ยมปรบมือดังๆครับ
รู้สึกดีมากค่ะ เพราะว่าน้องเขาอายุยังไม่มาก เพราะว่าอยู่ในอาชีพของ เอ ถึง สามสิบสอง ปี เห็นวิธีการ present แล้วก็วิธีแบบง่ายๆ แล้วก็น่าจะได้ผลประโยชน์ก็กระชากความรู้สึกได้ ก็เชื่อว่าใครก็แล้วแต่ที่มาเข้าคอร์สหรือมาฟังคงจะเกิดประโยชน์ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างสอนด้วยตัวเราเอง คือสอนให้เราตื่นจากตัวเราเอง แล้วก็ทำงานด้วยตัวเราเอง ก็คงไม่มีอะไรอย่างอื่นมากมาย ก็ชื่นชมค่ะกับอายุน้อยๆแล้วมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะคะแล้วก็มีลูกค้าเยอะๆ
จริงๆในเรื่องของการสัมมนาผมชอบมาก และก็หลายหลักสูตรเข้าร่วมตลอด แต่ครั้งนี้เป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุด ไม่คิดเลยว่าเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ด้วยวัยขนาดนี้พูดสะกดคนฟัง สองพัน กว่าคนให้เงียบกริบได้ อยากเชิญชวนทุกคนครั้งหนึ่งในชีวิตต้องเข้า หลักสูตรนี้ได้
โอ้ดีเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยทุกท่านเนี่ยควรจะเข้ามาเพราะว่าส่วนหนึ่งของทางอาจารย์ที่เป็นวิทยากรของเราเนี่ยท่านก็มีอุดมการณ์ที่ค่อนข้างดีอย่างน้อยๆก็ท่านก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวท่านเองท่านทำเพราะท่านอยากฝันเห็นอยากประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นสังคมที่อีกแบบหนึ่งขึ้นไปแล้วก็ท่านทำท่านก็มีส่วนหนึ่งที่ท่านจะท่านตั้งใจจะให้กับมูลนิธิท่านตั้งใจจะให้กับส่วนรวมผมว่า คนที่สำเร็จแล้วเนี่ยถ้าคิดได้อย่างนี้ทุกคนเนี่ยผมว่าประเทศเราไปได้ดีเพราะว่าบ้านเราเนี่ยยังมีคนที่ต้องการ การช่วยเหลือเนี่ยอีกเยอะและอีกเวลาเดียวกันมันก็มีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือเยอะแต่มันขาดคนเชื่อม ถ้ามีคนเชื่อมสักนิดนึงเนี่ยผมว่าประเทศเราจะไปได้ดีนะครับก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนลองมาเริ่มต้นอาจจะมาเป็นตัวเชื่อมและไม่แน่วันหนึ่งท่านอาจจะเป็นคนให้ ก็เป็นไปได้
And I soar like a bird in the wind. Oh, I glide as I'm flying through heaven.